พวกเรามากอดขันธ์ห้าไว้ทำไมเนี่ย รู้ไหมพวกเรากำลังกอดขันธ์ห้าไว้ กอดนามรูปไว้ รู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ มีใครเป็นเจ้าของมันไม่ได้มีตัวมีตนอยู่จริงๆแต่พวกเรากลับมากอดมันไว้ พวกเราจึงทุกข์กับ รูปและนาม พวกเราจึงติดอยู่ในรูปและนาม แทนที่จะพ้นออกจากวัฏฏานี้ แต่พวกเรากลับกอดวัฏฏานี้ไว้อะ ทำไมพวกเราถึงกอดวัฏฏะไว้ เพราะพวกเราไม่รู้ เพื่อเปลี่ยนยุคใหม่ ยุค ศรีวิไล ยุคที่พวกเราทุกคน จะต้องเปลี่ยนไปพร้อมๆกัน พวกเรามาเปลี่ยนไปพร้อมๆกันสิ รออะไร จะกอดขันธ์ห้าไว้ทำไม จะกอดรูปกอดนามไว้ทำไมเนี่ยไอ้เสียงที่พูดอยู่เนี่ยมันเป็นนามนะเนี่ยจะกอดมันไว้ทำไม ให้เสียงมันพูดของมันออกไปให้มโนภาพมันปรุงของมันไปให้อารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์สงบอารมณ์เฉยให้เขาทำหน้าที่ของเขาอย่าไปกอดเขาไว้ ความทรงจำอาการรู้ก็อย่าไปกอดเขาไว้ สิ่งเหล่านี้มันเป็นรูปและนาม แม้แต่ร่างกายเนี่ยไอ้นี่คือตัวรูป วัตถุธาตุทั้งหลายก็รูป พอได้แล้วกับการกอดรูปและนามเนี่ย แล้วหันมาเล่น อวิชชากันได้แล้ว เรามาเล่นงานอวิชชากันดีไหมฮะ อวิชชาคือความไม่รู้เมื่อไม่รู้จึงกอดรูปและนามกอดขันธ์ห้า เรามาเล่นมันไหม ต่อไปนี้เราจะไม่กอดขันธ์ห้าเราจะไม่ ถือครองมันอีกต่อไป มันจะปรุงอะไร เรื่องของมันเลย พวกเรา เคยสังเกตไหม อารมณ์สุขมันเกิดเองอ่ะเคยสังเกตไหมแล้วอารมณ์สุขมันก็สลายไปของมันเองอ่ะ พวกเราเคยสังเกตไหม อารมณ์ทุกข์มันเกิดเองนะแล้วอารมณ์ทุกข์มันก็สลายไปของมันเองอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มันกระทบเอง แล้วมันก็ปรากฏเองแล้วมันก็สลายเองอ่ะ พวกเราเคยสังเกตความจริงข้อนี้ไหม อย่าไปกอดมันไว้เด็ดขาดนะกอดวัฏฏะมันนานแล้วนะพวกเรา นะเลิกกอดมันได้แล้ว